สวัสดีครับพบกับช่องเดชวัฒน์ Channel นะครับ
ช่อง ฮันนี่บี Channel
อันนี้บี
ฮันนี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่นำชัยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ร้าน
เสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ
เสร็จแล้วเราจะไปรับแม่
รับแม่ รับแม่เสร็จ
อ้าวถ่ายใกล้ขนาดนั้น
รับแม่แล้วไปไหนต่อ
แล้วแม่เราไป อะไรนะปราสาทอะไรมันชื่ออะไรนะพนมรุ้งปราสาทพนมรุ้ง หนาวอะ ลำปางไม่หนาวเท่าบุรีรัมย์ตอนนี้ คนน่านเห็นอัพรูปยังใส่เสื้อแขนสั้นร้องเพลงกินเหล้ากัน คนบุรีรัมย์ใส่กี่ชั้น3 ชั้นยังนั่งน้ำ
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ เราอยู่ที่ไหน ดีดีดี ไปดูทำไม ฮะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ไม่ภาษาอังกฤษ
ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เรียกว่าระเบียงคด ระเบียงคดก็คือลักษณะอาคารยาวๆสร้างโดยรอบปราสาทประธาน แล้วก็มีซุ้มทางเข้าทั้ง4ทิศใช้สำหรับประกอบพิธีกรรม เดี๋ยวเจ้าแม่นาคีจะมาแล้ว
นี่ก็แค่นาที
แม่นา
Okay. Yeah.
คีขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อยสิ มาแต่
ไม่ได้ไม่ใช่ที่ผ่าน ไปไหนฮะไปไหน
ก็มาอ่าน เรียกว่า ตึกอินทรชิตเป็นภาพ สลักทับหลัก สักอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะมันไหนอะตรงนี้ แล้วมันก็ท้องฟ้าสวยจังเลย จะทำสวนกับท้องฟ้าไว้ ไม่ถ่ายรูปแม่
แม่มันดูอะไรตรงนี้
คนเท้านางโดดเดียวเดียวได้
นั่งอะไรตรงนี้
ยังง่วงนอนอยู่นี่
นี่ เห็นไหม
นี่ไงจริงๆมันเป็นยักษ์
ไม่ใช่ยักษ์
ยักษ์เขี้ยวใหญ่
ไม่ใช่ยักษ์เธอมั่ว
ใช่หรอ
เขาเรียกอะไรนะแม่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราขวางทางเข้าไปไหม
อ่านมันมี
ไปดูสิ นี่คือท่าถ่ายรูป
โพสท่าถ่าย มันเสยไงแต่สวยนะเห็นไหม
ไม่ใช่หรอกกล้องมันถ่ายสวยอยู่แล้ว อันนี้คือชุด
ตรงนี้ไม่มี
หรอ ไปไหนเนี่ย
มเหสวน เป็นภาพอีกแล้ว คือภาพที่พระศิวะประทับนั่งเหนือโคชื่อว่านนทิ ไหนอะ นู่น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 
อ๋อมันโค แต่ว่าไม่มีแล้วนะ มีแต่โค
พระศิวะก็ข้างบนนั่นไง กากานิดนึง
รอแต่ที่เขาบอกว่ามีคนเอาอะไรไปแล้ว
เอาอะไร
หัวสีมันไป แม่นางอยู่แล้ว
ปราสาทประธาน สร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะ พระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูนะคะ อันนี้ก็อ่านเองเนาะ ยาวมาก
2 hours later.
เจ้าคนนี้ โอเคค่ะ เราจะมาจบการรีวิวเขาปราสาทพนมรุ้งแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ มานาคาเฟ่ค่ะ
มันมีสนิม สนิม
หลังจากเดินทางมาประมาณ100ชั่วโมงนะคะ เราก็เดินทางมาถึง อะไรเอ่ย มานาคาเฟ่บุรีรัมย์ เดินทางจากอะไรนะ ปราสาทเขา <laughs> อะไรนะลืม
ขาเขาหนุ่มๆนะ
ปราสาทเขาพนมรุ้งประมาณ2ชั่วโมงได้ เพราะว่าเราไม่ได้ขับรถนะคะเน้นความปลอดภัยนะจ๊ะ โอเคไปดูกันค่ะ หลังจากที่เรารอกาแฟประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ลานเป็นที่ลาน
เราก็จะมาแวะ ถ่ายรูปกันค่ะ จุดแรกเลยค่ะ จุดตรงนี้ด้วย น่าจะเป็น
เสร็จแล้วตากล้องก็ตกน้ำ
สะพานอะไรไม่รู้ สะพาน
มิตรภาพ
มิตรภาพที่รถติดหนักที่สุดในโลก
เฮ้ย
เราจะมารีวิวรูปที่ถ่ายกันนะคะ ถ่ายไปประมาณ1,800,000 รูปก็จะเป็นแบบ เห็นเปล่า
อืม
นี่อันนี้คือเลือกแบบรูปดีๆ เพราะว่ารูปไม่ดีมีเยอะมาก <laughs> ดูดิ ไม่มีโดรนด้วย อันนี้ reference ลาลิสาเอ็มเข้าไปติดตาม IG นี้ได้ ไปค่ะ ต่อไปค่ะ
ถ่ายแล้ว
ค่ะหลังจากที่เราไปถ่ายรูป จุดเสียวที่สุดในร้านนี้มา เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ ว่ามัน ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ดีเลิศที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามัน เสียวมาก อย่างอ้วนอ่ะเพราะเราไม่ดูนะคะ กลับบ้านกันค่ะ จบค่ะ